ราชดำเนินครับ กางเกงสีแดงครับมวยป้องกันแชมป์นี่กางเกงสีแดงนั้นอยู่มุมแดงมีเข็มขัดคาดเอวขึ้นมานะครับหนึ่งสยามมวยชัยนาทครับอายุ 22 ผู้ท้าชิงก็คึกฤทธิ์ครับกางเกงสีกรมท่ามวยเมืองจันทร์ครับอายุ 22 เท่ากันอ่อนกว่า 2 วันเท่านั้นนะครับหนึ่งสยามเกิดวันที่ 12 พฤษภาคม 2513 คึกฤทธิ์นั้น 14 พฤษภาคมนี่กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ให้คะแนนศักดาปลื้มจิตให้คะแนนอเนกจิตประยูรให้คะแนนชิงแชมป์นั้นมีสักขีพยานนะครับวันนี้เป็นใครครับ3ท่านครับ คนกลางนั้นวิชัยศรีจำรัดทางขวาสมมาตรหงสกุลนะครับทางซ้ายเมื่อสักครู่นี้ไพรปัญญาพฤกษ์ ยกที่หนึ่งครับกางเกงสีแดงนั้นเจ้าของฉายาหมัดพระเจ้านะครับ ก็เลียนแบบดิเอโกมาราโดน่าครับที่มีหัตถ์พระเจ้า ใช้มือปัดลูกฟุตบอลเข้า ประตูของทีมอังกฤษไปครับและบอกว่าเป็นมือของพระผู้เป็นเจ้านี่คุณแดงครับ วิเชียรบูรณะอนันต์หัวหน้าคณะกางเกงสีแดงครับ วางแข้งขวา มาดูครับเกรงแขนไม่ให้ล็อกคอครับดูครับคึกฤทธิ์เกรงแขนกดแขนของ เอาครับฟันศอกระยะประชิดด้วย ไม่ให้หนึ่งสยามล็อกขึ้นคอครับมวยนั้นแหมกำลังแขนสำคัญอย่างยิ่งนะครับต้องเกรงแม่คู่สู้ดูครับไม่ให้ขึ้นคอครับ กดแขนไว้นะครับคึกฤทธิ์ไม่ให้ หนึ่งสยามขึ้นคอเพราะว่าหนึ่งสยามนั้นตะกอนนั้นมวยเข่าอาชีพครับตอนหลังมีหมัดเพิ่มขึ้นไปอีก แต่จังหวะฝีมือรวดเร็วลูกคล่องเลยอยู่ที่คึกฤทธิ์ครับผู้ท้าชิง ถีบยันเอาไว้ ยกบัง หมดยกที่หนึ่ง ขึ้นมานั้นคึกฤทธิ์ได้เปรียบนิดหน่อยครับนี่คุณตีบ้านบึงครับกองเชียร์ของ คึกฤทธิ์ คุณตีบอกว่าหมัดศอกอย่าไปแลกครับ คุณเม้ง ท่าดินแดงก็มาสอนหนึ่งสยามครับเจ้าของแชมป์ คุณตีบ้านบึงนี่ฉายาคือหมอ ฉีดยาเก่งเหลือเกินครับฉีดยานักมวยตลอด ยกที่สองครับ สถานการณ์ยังเหมือนเดิมครับผู้ท้าชิงได้เปรียบนิดหน่อยเอาครับโดนหมัด 1-2 แล้วครับหมัดพระเจ้านี่ต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนหลังนี่แกน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดมาหลายครั้งแล้วหนึ่งสยาม เมื่อก่อนนี่ชื่อฟ้าลิขิตนะครับเอาแล้วครับกระตุก ชกแล้วก็แหมไม่ประสบความสำเร็จเปลี่ยนจากฟ้าลิขิตเกียรติวิเชียรมาเป็นหนึ่งสยามเกียรติวิเชียรโอ้โหเป็นแชมป์เลยครับ ล็อกไว้คึกฤทธิ์ไม่ให้ แขนของหนึ่งสยามเลื้อยขึ้นคอครับ ปล้ำกันแล้วครับเข้าวงในปล้ำกันอยู่ดันกันอยู่ โอ้โหเอาคางอัดกันด้วยครับโอ้โห นี่ครับผมไม่ได้ทำอะไรครับแต่เอาคางอัดกรรมการเตือนเลยครับผมแหมต้องระวังกันหน่อยแล้วมันไม่ผิดกติกาซะด้วยครับมวยตอนหลังนี่แหม ตอนก่อนกันครับ ก่อนชกสัก7 วันนี่โกนหนวดโกนเคราให้เรียบร้อยครับ7 วันผ่านไปหนวดเคราที่ใต้คางจะแข็ง กดเบ้าตาคู่ต่อสู้บ้างกดหน้าบ้างมันเจ็บครับเอาครับเตะขวาต่อยขวาจะกวาดไม่ เจ้าคางกดกันอีกหรือเปล่าครับหนึ่งสยามยังคว้าไม่ได้ครับคือเอาแล้วครับสองระยะประชิด มวยคู่นี้นี่ถึงกันครับดูครับโอ้โหดู นี่มวยชิงแชมป์ครับ คึกฤทธิ์ทำไม่ยี่ระครับล้มไปนิดหน่อยแต่ไม่ยี่ระนี่เจเชนครับคนซ้ายผู้จัดการของคึกฤทธิ์ดูนิ่งๆทีเดียวคึกฤทธิ์จะชกมวยอยู่ที่ลุมพินีครับวันนี้ข้ามฟากมาราชดำเนินวิกของหนึ่งสยามเขา ล็อกกันเอาแล้วครับกระตุก โอ้โหเตะสักทีหนึ่ง นี่เป็นยกที่2ครับผู้ท้าชิงกางเกงสีน้ำเงินได้เปรียบอยู่นะครับขณะนี้นิดหน่อย หนึ่งสยามนั้นมวยบูขยับล่อหลอก คึกฤทธิ์เตี้ยกว่าแต่หนาก็ยิงอ้าวแล้วครับอย่าไปแลกหมัดกับหนึ่งสยามเขา หมัดอาชีพมันคือหนึ่งสยาม จังหวะฝีมือครับคึกฤทธิ์หมดยกที่2ก็ยังไม่มีอะไรที่พลิกพล้ำกันมากนักแต่ว่าผู้ชมบอกแหมสถานการณ์ในคึกฤทธิ์น่าจะดีกว่าครับเพราะดูครับนี่ครับลูกนี้ครับ เหลี่ยมดีกว่าจังหวะฝีมือยึกยักล่อหลอกแหมเกิดไปแล้วครับอย่าไปบวกหมัดหมดยกที่2นี่ผู้ชมให้คึกฤทธิ์ได้เปรียบ1เท่าตัวแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเหลี่ยมดีกว่า วิชิตพรายนันท์ครับมาสอนคึกฤทธิ์ว่าตอนนี้นั้นเขาสู้เราไม่ได้ทุกอย่างแล้วยืนระยะให้ดี เอาละครับเจเชนมาเสริมพิเศษตีบ้านบึงเสริมด้วยครับนี่ครับทีมเทรนเนอร์ของคึกฤทธิ์สอนายอามวิชิตไพรนันท์ก็ฉลามขาวครับบอกว่าเขาสู้เราไม่ได้ทุกอย่างแล้วนะขอให้ยืนระยะให้ดีครับบอกผู้ท้าชิงกางเกงสีน้ำเงินขีดขาว ยกที่3ครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ไม่มี 4-5 นะครับจบลงที่ยกนี้ขณะนี้กางเกงสีน้ำเงินได้เปรียบ 2-1 ครับ1เท่าตัว โอ้โหยิงหมัดดึงหน้าออกมา ลุกไล่แล้วครับหนึ่งสยามต้องเดินเร็วกว่านี้ครับเพราะว่าติดชึ่งจังหวะฝีมือนั้นเป็นรองคึกฤทธิ์คลิปคว้าเอาไว้ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับอย่ากระพริบตาครับคู่นี้เกิดอะไรขึ้น ฟันศอกสักทีหนึ่ง มวยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่กางเกงน้ำเงินนั้นอายุแก่อายุอ่อนกว่า2 วันครับคายฟันยางทิ้งแล้ว เกิดใกล้ๆครับอายุ22 ปีอีกคนหนึ่งเกิด12 พฤษภาอีกคนเกิด14 พฤษภา 2513 มวยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ คึกฤทธิ์เป็นจังหวะฝีมือครับผู้ท้าชิง ถีบไว้ อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับยกนี้จบแล้วครับยิงหมัดหมุนออกมา คึกฤทธิ์ต้องไม่แลกหมัดนะครับตีบ้านบึงบอกอย่าไปแลกหมัดแลกศอกเราได้เปรียบจังหวะฝีมือแล้วถีบซะอีกทีหนึ่ง คนที่ถอยและถีบอยู่นี่ได้เปรียบอยู่นะครับ1เท่าตัวอ้าวแล้วครับ กวาดแล้วก็คว้าเชือกเอาไว้ได้ ยิ้มครับ นี่คือไฟที่3ครับแพ้ชนะกันมาคนละครั้ง ขยับขยับเข้าไปหา กางเกงสีแดงเป็นแชมเปี้ยน หมัดและเข่าเป็นอาวุธหลัก เอาละครับยิงหมัดดึงหน้าหลบมาได้ครับยิงหมัดเอาละครับมาเป็นชุดต้องระวังครับโอ้โหมาแล้วครับกองเชียร์ หลบได้ครับมาเมื่อกี้คุณเกรงไกรครับกองเชียร์ของหนึ่งสยามวางแข้งกวาดล่างมาคว้าเชือกกรรมการเตือนไหมไม่เตือนครับ เอาละครับเดินเร็วขึ้นครับติดชึ่งจังหวะฝีมือไม่ได้แล้วครับต้องเดินเร็วครับจังหวะฝีมือในคึกฤทธิ์โอ้ยโดนฮุกซ้ายขวาอีกทีหนึ่ง เอาโหโดนเกือบหล่นแล้วครับอัปคัตท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับจับตาดูให้ดีโยกหน้ายังเมา ยังมาโอ้โหไม่ไหวแล้วหล่นแล้วครับ กรรมการนับ 5 6 7 8ชกต่อครับอย่าล้มนะครับอันตรายแล้ว หนึ่งสยามมันหมัดพระเจ้าครับน็อกมาหลายครั้งด้วยหมัดโอ้ยไม่ไหวแล้วโลนแล้วครับกับการโบกมือกองเชียร์ของหนึ่งสยามครับ โอ้โหคึกฤทธิ์กำลังได้เปรียบครับเป็นต่ออยู่ โอ้โหตายจริง โอ้โหยืนไม่อยู่เลยครับกรรมการต้องบีบท้ายทอยหนึ่งสยามดีใจมาก โอ้โหหมัดพระเจ้าทำงานอีกแล้วครับ ดูภาพช้าครับขยับล่อหลอกครับโดนฮุกซ้ายลูกนี้สิครับขวาอีกทีหนึ่งซ้ายนะครับแน่นมากครับเต็มกราม โอ้โหเมาตรงนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยครับฮุกซ้ายนั้นเมาเลยนะครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนนะครับ ลูกนี้โดนขมับ ลูกนี้โอ้ยโดนขมับแรงมากโดนอีกทีหนึ่งครับ เข่าไม่โดนนะครับแต่ว่าเมาแล้วครับ ลุกขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณนะครับกรรมการนับและชุดสุดท้ายท่านผู้ชมจับตาดูครับ อัปคัตยังไม่โดนครับพยายามบวกเหมือนกันนะครับคึกฤทธิ์ มาโดนซ้ายขวาไม่โดนครับ แต่ว่าเมามากนะครับโดนขมับโดนโอ้โหลูกนี้กรรมการตัดสินใจยุติการ